ໂອ້ຍ.
ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดປ້ຳນ້ຳມັນທ່າແຂກແລ້ວນະ. ນິຕ້າ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ດີໃຈ.
ດີໃຈຫຍັງ?
ດີໃຈທີ່ມາ
ຊິໄປໃສ? ດີໃຈຊິໄປໃສ? ແລ້ວບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດ ເມື່ອຍບໍ່? ຮະ? ເປັນຈັ່ງໃດ? ເປັນຈັ່ງໃດລະ? ໂອ້ ກຳລັງແບບ ຍັງແບບສີຂີ້ຕາຢູ່. ຕອນນີ້ກໍຮອດວຽງຈັນແລ້ວນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ດຽວຜົມ สวัสดีครับ ผมแบกึ ผมแบก สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบกือ คือตอนนี้เห็นไหม กำลังจะขับรถนะท่านผู้ชม กำลังจะเดินทางไปเวียงจันทน์ ไปดองพี่แพท ดองพี่แพท เพ็ดดาวอน นักร้องອີ່ຫຍັງເກາະ 21 สมัย ไปดองพี่แพท ตอนนี้ก็จะพาครอบครัวไป และก็ต่างไปเล่นวังเวียงเลยนะท่านผู้ชม คือแม่นิต้าและก็น้องนิต้าไม่เคยไปวังเวียงจักเทื่อ ແລະກະນ້ອງນິຕ້ານີ້ກຳລັງຊິເຄີຍໄປໃສນິຕ້າ?
ໄປວັງວຽງ.
นิต้ากำลังจะเคยไปเวียงจันทน์นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะไปรับเท่จำปาสัก มาก็ไม่ได้ไปนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปเวียงจันทน์ก่อนนะท่านผู้ชม ไปดองพี่แพทก่อน ระยะห่างจากปากเซที่ผมจะขับรถไปนี่ก็ประมาณ 800 กว่ากิโลนะท่านผู้ชม ก็จะค่อยๆ ไปนะ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศการเดินทางจากปากเซจนถึงนครหลวงเวียงจันทน์ แล้วก็ต่อ EP ใหม่ เพราะว่าจะไปดองพี่แพทไง เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศอยู่ดองพี่แพทให้ทุกคนเบิ่งนะ ดองคนดัง ดองคนดังระดับประเทศลาวมันจะเป็นยังไง ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น พี่แพทเนี่ยเขาเป็นคนดังมากนะท่านผู้ชม แพท เพ็ดดาวอน ทุกคนก็น่าจะฮู้ดีนะ ก็น่าจะฮู้ดี ตอนนี้ก็กำลังจะไปรับเท่จำปาสักอยู่บ้าน ນີ້ ເຈົ້າຊິໄປວຽງນີ້ຕ້ອງເວົ້າວຽງເດ້ ເວົ້າວຽງ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຂ້ອຍຊື່ວ່ານິຕ້າ.
ຂ້ອຍຊື່ວ່ານິຕ້າ.
ເຫັນໄໝ ເວົ້າວຽງໄດ້ຢູ່. ໄປວຽງໄດ້ ຄັ້ງแรกของนิต้าจะได้ไปเวียง และครั้งแรกของแม่นิต้าจะได้ไปวังเวียง.
ແມ່ຍ່າເວົ້າບໍ່ເປັນ ແມ່ຍ່າລາວເວົ້າວ່າສະບາຍດີ.
ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ໄປດອກເດີ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປ. ແຕ່ອີ່ຕົນມັນ ໝາກໍໃຫ້ຢາກໄປນຳນະທ່ານຜູ້ຊົມ. เดี๋ยวเจอกันท่านผู้ชม การเดินทางจากปากเซไปเวียงจันทน์ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกมาไกลเติบนะท่านผู้ชม ก็ยังอีก 600-700 กิโลก็น่าจะฮอด ຍັງອີກ ຕາກໍຫຼັບຢູ່ທາງຫຼັງແອໆນະເນາະ.
ໄປເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ອອກຄລິບເລີຍນີ້ ຄັນຕຳ. ท่านผู้ชม คือตอนนี้ก็เดินทางมา ຍັງອີກ 35 ຫຼັກກໍຮອດສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ແວ່ພານິຕ້າຂີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງນະທ່ານຜູ້ຊົມ เห็นไหม เดี๋ยวก็จะทำการขับรถต่อ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นิต้านะว่าเขา
แล้วก็การเผาผลาญร่างกายมันก็จะทำงานหนักจนเกินไป
ເມົາ ລົດບໍ່ ເປັນນິຕ້າ ເຈົ້າເມົາລົດຢູ່ບໍ່? ຮະ?
ມີແຕ່ນອນ
ເມົາລົດບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າມ່ວນ ຫຼືບໍ່ມ່ວນ?
ນອນສຸດຈ້າ.
ຮະ? ເປັນຈັ່ງໃດ?
ນອນຂຶ້ນເລີຍ.
นอนเพิ่งตื่นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินทางต่อ อีกประมาณ 400 กิโลก็ฮอดเวียงจันทน์ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดปั๊มน้ำมันท่าแขกแล้วนะ ນິຕ້າ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ດີໃຈ.
ດີໃຈຫຍັງ?
ດີໃຈທີ່ມາ
ຊິໄປໃສ? ດີໃຈຊິໄດ້ໄປໃສ?
ຮະ?
ດີໃຈຊິໄດ້ໄປວຽງ. ຖ້າໃครເປັນ FC ນິຕ້າ ຖ້າເຈີນິຕ້າເນາະ ຢູ່ທີ່ສວນນ້ຳໄອເຕັກ ຊິພານິຕ້າໄປຫຼິ້ນສວນນ້ຳຢູ່ໄອເຕັກ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ ແຕ່ເກີດ
ມາ
ແຕ່ເກີດກໍບໍ່ເຄີຍໄປວຽງ. ຕອນນີ້ກໍຈະພານິຕ້າໄປວຽງ ແລ້ວກໍພາແມ່ນິຕ້າໄປວັງວຽງ. แม่นิต้าก็ไม่เคยไปวังเวียงจักเทื่อ คือผมนี่คือไปตลอด ไปเกือบทุกอาทิตย์ ทัวร์เวียงจันทน์เกือบทุกอาทิตย์ เพราะว่ามีแม่อีกคนหนึ่งอยู่นั่น ດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈ.
<laughs> ດີໃຈບໍ່? ດີໃຈບໍ່ ຕາມີແມ່ອີກຄົນໜຶ່ງຢູ່ວຽງ? ດີໃຈບໍ່? ດີໃຈບໍ່? ไม่เว้า ไม่ดีใจ เดี๋ยวผมขอ
ดีใจ
เดี๋ยวผมขอหัวขับรถก่อนนะ ขอตัวขับรถ เดี๋ยวก็กำลังจะเดินทางไปแล้วท่านผู้ชม ດຽວມໍ່ໆຮອດ ມໍ່ໆຮອດວຽງ เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกเทื่อหนึ่ง ຕອນນີ້ກໍຮອດທ່າແຂກນະທ່ານຜູ້ຊົມ ຮອດບ້ານທີເຈມຢູໂນ แต่บ้านเขาก็หยับเข้าไปอีกไกลเติบ ถ้าบ้านเขาอยู่แคมทางผมก็น่าจะแว่ แต่บ้านเขาบ่ได้อยู่แคมทางไง ก็ไม่จำเป็นต้องไม่ได้แว่ ຕອນນີ້ກໍຮອດທ່າແຂກ ກໍອີກກຳລັງມາຮອດເຄິ່ງໜຶ່ງເນາະ ກໍຍັງອີກປະມານ 300 ປາຍກິໂລ
ชิวๆคุ้มนะคุ้มนะเลิกนะ
300หรือ400กิโลนี่แหละ เดี๋ยวผมขอตัวขับรถก่อนนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะท่านผู้ชม ก็เป็นเวลา7 โมงแล้วนะ1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 21ตอนนี้ก็กำลังฮอดปากซันก็ยังอีก150กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮอดเปลี่ยนซูเปอร์ขับรถนะ นิต้าไปจังได ไปจังไดขี่รถทางไกลเมื่อยบ่หรือบ่เมื่อย
เมื่อย
เมื่อย เมื่อยคือบ่อยู่เฮือนซั่นน่ะ เจ้าก็อยากมาแม่นบ่ ฮะโอ้อยากไปหาแม่อีกผู้นึงอยากไปเบิ่งหน้า โอ้ เอาบ่แหละ ขอแม่จะติเอาบ่ ฮะ บ่เอา โนโน
เอาแต่เอาแล้วก็เอาพอสอง
เจ้าก็เอาบ่แหละพอสอง เอาแม่สองซั่นน่ะ
พอสองกับแม่สองเนาะตะ
นิต้าก็เมื่อยนะบ่เคยไปเวียงจักเถื่อ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกวะเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิต โอ้ชีวิตก็มีแต่4 ปีหนึ่งเช้าจักปี ในชีวิตก็มีแต่4 ปี
จำนี้ก็
บ่แม่นว่า4-50 ปีเนาะ
เออนะ
นี่ก็ยังได้ไปเวียงบางนี่นะช่วง12 ปีนี่ได้ไปเวียงไง ไปก็เห็นแต่ห้องหมอไปเวียงพอว่าสบายเด้ บ่ได้เห็นหยังดอก ตอนนี้ก็ยังอีก150กิโลนะท่านผู้ชมถึงเวียง
45
ฮะ
145
145
เด้ของน้ำ
145มันก็ฮอดแต่อันนั้น มันก็ฮอด แต่ในตัวอันนะเขตเวียงจันทน์ซื่อๆเพื่อเขาเข้าไปอีกก็ประมาณเป็น10 กิโลเลย ตอนนี้ก็ซีเวขี้นะปตท.
ได้ใช่ปะ
ท่านผู้ชม คือตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่ม 3 ทุ่มหรือ 9:26ใช้เวลาเดินทางจากปากเซมาก็ประมาณเกือบ10 ชั่วโมงนะท่านผู้ชม นิต้าก็รับประมาณ18ตื่น เลยบ่เห็นเวียงจันทน์ซ้ำ นิต้า ไม่เห็นเวียงจันทน์ซ้ำท่านผู้ชมตื่นเช้ามาก็น่าจะเห็นเวียงจันทน์นะนิต้าตอนนี้ก็ถึงแล้วนะท่านผู้ชม ถึงเวียงจันทน์แล้ว แต่ยังบ่ ฮอดบ้านพักยังบ่ฮอดบ่อนที่จะพักนะท่านผู้ชม นิต้าก็เลยแบบบ่เห็นซ้ำ ใช้เวลาเดินทางก็ไกลเติบ จากปากเซมา พาบ้านนอกเข้าในเมือง แม่นิต้าเคยมาเวียงจักเถื่อวะสองเถื่อ
โอ้ย
สองเถื่อนี่บ้านนอกเกิน
โอ้แล้ว
จักเถื่อซะ
บ่จือ
เถื่อเดียว
หือ
ก็สองเถื่อนี่
บ่
บอกจะไหนอีกเลย ตัวนี้ก็
มีไฟบ่
บรรยากาศ ก็เงียบเหงานะท่านผู้ชมเพราะว่ามันบ่ทันฮอดในเมืองไง ถ้าฮอดในเมืองนี่คือจะรถแบบบ่จ่ายสดเด็ดขาด
คือว่าจังซั่น
รถติด
หน่อยหนึงก็เอาเนาะ
รถจะติดเลยแหละแต่ตอนนี้ก็กำลังเข้าในเมืองนะ เวียงจันทน์นิต้าบ่เห็นเวียงจันทน์ซ้ำน่าเสียดายนะท่านผู้ชม น่าจะตื่นเช้ามากเลยน่าจะเห็น เวียงจันทน์ ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็มาฮอดตัวเมืองนะ เห็นไหมท่านผู้ชมผมมาฮอดแล้วนะ มันคืออีหยัง
ธาตุหลวง
ธาตุหลวงไอ้ฮอดแล้วธาตุหลวงท่านผู้ชมเอ้ยเกิดมาผมเคยเห็น
พระธาตุหลวง
นิต้า นิต้าโอ้ยนิต้านอนแล้วไม่เห็นธาตุหลวงสัมนิต้าเอ้ยผู้ โอ้ธาตุหลวงใหญ่เกิน
คือประตูชัย
โอ้ธาตุหลวงใหญ่เกินเบรกนะอย่าฝ่าไฟเขียว
ไฟแดง
อย่าฝ่าไฟแดงโ
เด้เขาฟ้าไปแล้ว
อ้ตอนนี้ก็ฮอดแล้วนะท่านผู้ชม
เกิน
ฮอดเขตในเมืองแล้วแต่ยังบ่ฮอดโรงแรม ตอนนี้ คนก็ฝ่าไฟแดงตะพึดตะพืออยู่นะ เพราะว่าบ้านผมเขาสามารถผ่าไฟแดงได้เห็นไหมท่านผู้ชม ผ่าไฟแดงแบบง่ายๆเลย
คนพื้นที่เขาผ่าได้
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวฮอดโรงแรมนะ โอ้นิต้าไม่เห็นซ้ำ ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็มาฮอด บ่อนที่ผมพักแล้วนะ โอ้ย เห็นแล้วบ่ไปจะไหนเมื่อยบ่ ฮะ ไปจะไหน ไปจะไหนล่ะ
มันนอกเขาในเมือง
โอ้ กำลังแบบยังแบบสีขีตาอยู่ตอนนี้ก็ฮอดเวียงจันทน์แล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะขอโตขนเครื่อง ขึ้นไปพักแล้วก็ไปกินข้าวนะ
จะแก้อีกก็ได้
บ้านนอกเข้าในเมืองตอนนี้ก็ จบแล้วนะใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ10 ชั่วโมงนะท่านผู้ชม10 ชั่วโมงนะเดินทางจากปักเซมาฮอดเวียงจันทน์ เดี๋ยวมื้ออื่นก็พานิต้าเลาะตอนนี้ก็ขอตัวขึ้นไปนอนก่อนนะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะ ต้องถ้าติดตามอีก EP หนึ่งมื้ออื่นพานิต้า เข้าในเมืองเลาะในเมืองบ๊ายบายนิต้า โอ้ยังบ๊ายบายอยู่แค่นี้